โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีพื้นที่ สิบห้า ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปรัชญาโรงเรียน โยคาเจชยเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะความฝึกฝน วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง จากการศึกษาให้ผู้เรียน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุกภาคส่วนในชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษา ส่งเสริมความรับผิดชอบ สะอาด มารยาทงาม จุดเน้น ผู้เรียน ครู และบุคลากรมีวินัย มีความรับผิดชอบในตัวเอง ตามระเบียบของสถานศึกษา สีประจำโรงเรียน สีเขียว ขาว บริหารงานโดย นายบัญชาผิวผาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง การพัฒนาโรงเรียนแห่งความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานโรงเรียนแห่งความสุข ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านกายภาพ ภายในห้องเรียนโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง มีการจัดสภาพแวดล้อม ภายในห้องเรียนให้น่าเรียน สะอาด เป็นระเบียบ พร้อมไปด้วยการเสริมสร้างความรู้ให้กับนักเรียน โดยสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ และมีมุมส่งเสริมประสบการณ์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ภายนอกห้องเรียนโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง มีสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนที่ดี ทางด้านสถานที่อำนวยความสะดวก และแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียนที่หลากหลาย ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้อย่างเปิดกว้าง ด้านที่สอง ด้านครู ครูจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการกระตุ้นการเรียนของนักเรียน จนทำให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย การแต่งกายของครูผู้สอนที่อยู่ใต้ระเบียบปฏิบัติเดียวกัน ทำให้เห็นถึงความเป็นระเบียบพร้อมเพรียงกันของครูผู้สอน ทั้งนี้ยังส่งเสริมในด้านเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย การพัฒนาตนเองของครูผู้สอน มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มอบทั้งความรู้และความสุขให้ผู้เรียน โดยครูผู้สอนแต่ละท่าน มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญในแต่ละวิชาเป็นอย่างดี รวมถึงด้านคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่สาม ด้านผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ได้รับการดูแลใส่ใจเรื่องอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จึงส่งผลให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณลักษณะผู้เรียน มีคุณลักษณะที่เป็นไปตามที่กำหนด โดยประเมินได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ผู้เรียนมีศักยภาพในการเรียนรู้อยู่เสมอ และสามารถปรับตัวต่อการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ทั้งการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ทั้งในด้านวิชาการ นันทนาการ และการส่งเสริมทักษะอาชีพ ด้านที่สี่ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารให้การส่งเสริมทั้งในด้านนักเรียน ด้านครู และด้านชุมชน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนและครูผู้สอนได้แสดงออกถึงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งในด้านวิชาการ ด้านนันทนาการ ด้านกีฬา และยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมต่อชุมชน ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างสามัคคีและต่อเนื่อง ผู้บริหารมีกิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างรอยยิ้มให้บุคลากรอยู่สม่ำเสมอ โดยผู้บริหารมีส่วนร่วมและสนับสนุนการทำงานที่สร้างความสุขให้กับบุคลากรด้วยตนเอง เป็นการมอบความสุขให้กับครูผู้สอนและผู้เรียนอย่างแท้จริง ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ทั้งด้านกายภาพ ด้านครู ด้านผู้เรียน และด้านผู้บริหารที่ประสานความร่วมมือกันในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยโป่งเป็นโรงเรียนแห่งความสุขอย่างยั่งยืน